เฮ็ดกินหนานังขั้นลงอุ่งเออเฮ็ดกินให้ร้อยสูงนาน้องยิงปี่มาขันเขีบ่ปตีกานั่งตั้งกาเซและขายโคจึงขานั่งสำปมหมอตักเซซื้อเซขายโลไปกินข้าวนาห้าน้ำป่วนเขาก็พายมามันปัง กินขานะ้าวนาน้ำบวงอ่อนเขาก็พายมามันปังหลายแล้วน้องหญิงไหลกินจังจมบันเดให้นะสวนเออไปมาตุกินเจนาะสูตที่ปังที่เป่งที่เวงแต่มีอยู่เอขอขังปอรไม่ห้อมโจอยู่โลเมื่อก่อนปิดน้องนั่งมาอ่อนเศร้า มาอยู่ตีปานตับนาหกเขียวเต้ารูติดปอตีเปียวมันเสื้อมันซสม,มีละลายังยังอ่อนตาจึนม,มนเสนาตุกขาน้องตีว้เมืองกลางนาเปียขันเจอขนังน้องตีว้เมืองอากนล คันเจออยู่เออไขเหมือนมุงไพสัมมาลวนย่างไปมา,าตูกินเจนา,คำคำน,น,านากบมคำบรรณานิยสู่สู่เปลี่ยนลุงคนหน้ามีลูกจังคำปีเ้าเลยกินยอดเงินยอดคำเกียงละโตสู่ปีเ้าในลูเลยกินยอดเสียงจง้อ กิดจันน้องยิงสุนาไลกินยัดพักปักวันลืมไกลกี่เบอร์งอก้อยเอาน้องปิดลูกวนทุกคนผ่านอผ่านสั่งและนางปีมาเกียนผ่านตอนพี่เอาน้องยิงผ re ่านสีาห่มและคนวันนติตังมาลดตังตินเอามองวันกกยนเปนมากินออ การเตือนป่วนปิวนเอาเยามาหึงว่าจะถึงอยู่เออน้องจังเห็นจังหือใจปอดเดล้อหาปีเยอะเยอะนะลุกเมย์อันใจก็มีอยู่ล,ยลูกปีเยอลุกเมยปีมีไว้หลายหลายหลาลูกใจปีมีไว้หลายคน สองผักห่างตูวนวนโลปีหอมช่วยลูกเมเปีมาเนล่าเปลือนลือกดโผเปลืนไหนไหนมันเหมาเปลี่ยนเพศน่ะกดเมปออเปลืนก้อยเออเปลี่ยนกรรมเพอมยุมกอมาแล้วกวดกันจามโยปีเสียนวันเฮาอามป้อมหันห้องมือเหมอ่อหนาจุลีหังตามเจเน่ น้องมาฮักเียงสูนาฮักสูปีก้อยก็มัน,นเ้อเดกฮักเอาเปเปลี่ยนเลี้ยงโยไม่หลุมกันก่อนค่านาฮักป้าเงินสายเจอเคอสูน่ยังยังอ่อนตาจึงมนึนใสอน้องยิงฮักตามเจอ